As she wakes at dawn, looking for a way to escape her lonely heart. I won't fall down.
สองคนนี้แหละเป็นคนคิด
ผมไม่ได้คิดแต่จีมันคิด
อ่าหกรอบใช่ไหม เออใกล้ถึงครึ่งทางแล้วเอาวะ แป๊บนึงนะเลื่อนดูคน มันคนเยอะทางไม่ออก เออ โอ้ยมาครึ่งทางแล้วเออ อีกห้าใช่ไหมเนี่ย เออยังเป็นหวัดอยู่ คุณ
ไม่มีคำว่าปานีไม่มีคำว่าปานี
คุณคุณ
ติดเหลืองแน่ๆว่ะไลฟ์นี้
คุณเอ็มใจเหลืองเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย
เพราะว่าไลฟ์นี้ติดเหลืองแน่ๆว่ะ
ยากเลย ไม่เคยติดหรอกนะ
ไม่เคยติดเหลืองไม่เคยติดเหลือง
ใช่ใช่ใช่ขนาดขนาดขนาดไลฟ์จีแม็กยังไม่ติดเลย
ใช่
ขอเวลาทำใจสักครู่เอ่อคนดูลดแล้ว
อืม ไลฟ์จริงแล้วติดเหลืองเลยขนาดเขาแทงจะให้แทงขึ้น
เอ่อคนดูลดแล้วงั้น รีบรีบรีบเลยดีกว่า โอเคนะ เอ่อ ผมว่าอาจารย์บันทึกเสียงอยู่แน่เลยอะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้บันทึก
แต่ผมรู้นะที่จีมันกำลังบันทึกเนี่ย
เรียนต้องมีแน่นอน
โอเคโอเค สามสองหนึ่ง โอ้ยเสียคำอีกแล้ว โอเคหนึ่งสองสาม อ๋อ
มันมันขึ้นเลย
โอเคอีกสี่ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยอาจารย์จีใกล้เสร็จแล้วปะเนี่ยเห็นพิมพ์โมจิอย่างนี้มาตลอดเลย
ใช่
แป๊บนะ
พูดว่าอะไรนะพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
ไม่หรอก
ไม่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 มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮ้ย
พูดพูดว่าเสร็จเร็วจนเสร็จแล้วดีกว่า
เกิดไป เมื่อกี้ไม่มีใครได้ยินเลย
แป๊บนะ ทำใจ เออเป็นหวัดยังไม่หาย
คือนั่งมากดดันเขาสักที
หยุด หยุดแล้ว อีกสี่ครั้ง โอ้ รู้สึก ผ่านไปยากลำบากลำบนเหลือเกิน
ที่แบบหิวข้าว
โอเคนะ โอ้โหใช้เวลาเก้านาทีเลยอะอ่ะเดี๋ยวนะรู้ได้ไงว่าเก้านาทีอัดเสียงอยู่ปะเนี่ย
โนเขาหัดไว้
โอ้ยอัดโอ้ย นะแป๊บนึงนะขอเวลาสามสิบวิเดี๋ยวมา
โอ้ my god เต้แล้วเต้แล้วเต้
รอบสุดท้าย
อีกหนึ่ง
ได้เสร็จยังแล้วเต้
อีกหนึ่งหรือสอง
นี่นะ
หนึ่งรอบสุดท้าย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหรือสอง
หนึ่งรอบสุดท้าย
รอบซ้ายใช่ไหม เอาเลขสองเหรอ
หนึ่งอร่อยจริงเลย
อ่าหายใจเข้าหายใจออก แป๊บนะ
ใครเป็นหอบ
อ่า โอเคครบแล้ววู้ฮู้
ส่วนใครที่อยาก ติดตามคนทั้งหมดก็ เอ่อตามชื่อนี้เลย ไป search ดู เอ่ออยู่ใน TikTok นะ อ๋อแล้วก็มีติ๊กผมมี TikTok นะ ก็จะรวมคอนเทนต์เกี่ยวกับ Murder Drone ไว้นะ ก็จะชื่อเอ่อ Baby N ผมคือลูกของ N กับลูซี่ ก็จะมีคอนเทนต์หลายมากมายเพลงมันจะสิ่งของเกิด นี่ ก็อย่าลืมไปกดใจกันนะ คลิปนี้น่าจะลงน่าน่าจะได้ลงวันอาทิตย์มั้งผมอ่านตอนเสาร์อะดูจากวันที่ข้างบนได้เลย ขอตัวลาไปก่อนละผม <coughs> ผมไปดูไลฟ์ของ ไอคนนั้นต่อละ เอ่อน่าจะเอ็นตาแดงที่เขาเรียกกันน่ะ ขอกราบลา bye bye
โอ้ หุ่นยนต์ยักษ์ที่ทันสูงใหญ่ เผชิญที่ที่ถอยเล็ดได้ ถูกควบคุมทำลายข้ามไปผู้ปกครองเห็นใจ ได้แค่ดู เสียงดังจากลำโพงอัดแน่นเขาต้องสู้จนกว่าจะหยุดมองเห็นทุกครั้งแต่อยู่หยุดนิ่งนั่นคือฉากผ่านความทรงจำเจ็บลุกขึ้นสู้ไททัน อย่ายอม ผ่านความท้อทุกคืนวันใหม่ เสียงลำโพงต้องไปในใจกลับมาเป็นตัวเองยิ่งใหญ่ดังเดิม ในศึกนั้นใครจะรู้ได้ เมื่อผ่านจุดต่ำสุดทุกใจ มีความหวัง ลึกๆข้างใน จะมีวันโตขึ้นสู่